เอามาจ้าเพื่อนๆมาลุ้นกันอีก เอา ลุ้นกันอีกจักตั้งนะคะเพื่อนๆจ้าโตปะ สันก็ไหลไหลสมอไหล สมอไหลสมัยหรอเอา อืม เอา เอาแล้วบาทนี่สมอ เอา คนเด้อเดี๋ยว โตปะ โอ้ยออกไปแล้ว ปลาตะเพียนวะ ปลาตะเพียนตัวเนี้ย หารุ่นผมไม่ได้กินเท่านั้นแล้ว เอาไหลแล้วบาดนี้ อยู่ไปตามกระแสละ ไม่ได้การไม่ได้การละ โอ้โอ้โอ้ร้อน เฮ้ยเนาะ สงสัยจะได้คืนเมื่อบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มีแต่ปลาตะเพียนพี่น้อง โดดทวนทันทวนทันอยู่หอดกับบ่ทันได้ตู บอกเต้นออกนอกสะดุ้งไปแล้ว หันไปเบิ่งฟังคุณพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวหันไปดูเจ้านั้นก่อน ว่าเขามีตูบ่ มีไหม ใช่ละ โดนตัวโอ้เขามีโดดวะ โดดแล้วน่ะ อืม ปลาอยู่ในเลาะๆปลาอยู่เลาะคลองแล้วพี่น้อง เขาได้ตักเสาจับสวิงล่ะ ใช่ล่ะ เขาได้ตัวแล้วโอ้ปลาบอนอยู่ฝั่งนั้นตัวนะ ฝากต่อไปนั้นมีปลาอยู่ แต่ยายน้อยก็จะขยับไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เจ้านั้นได้ตักแล้วนะคะนั่น